สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนต้องบอกข่าวดีเลยนะผมสำหรับชาว Jurassic World The Game นะผมเมื่อวานวันคริสต์มาสใช่ไหมเขามีการแจกเจ้า Beta มาครับผมทุกคน นี่เลยครับผมว้าวโอ้โห ใครยังไม่ได้รับนะผมรับได้ในกล่องจดหมายนะผมคือตรงลูกโลกนั่นแหละโอ้โห จริงๆแล้วมัน จะว่าดีใจไหมมันก็เป็นตัวเลนะเอาจริงๆมันคือตัวเลครับผมมันไม่ได้เก่งใน Jurassic World The Game เนี่ยไอ้พวกตัวพิเศษอย่างพวกเล็กซี่บลูอะไรพวกเนี้ยมันไม่เก่งครับผม Beta อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ใน Jurassic World อะไรมันเก่ง <laughs> แต่ Jurassic World The Game อยากให้มันเก่งเหมือนกันครับผมอยากให้เขาปรับค่าพลังมาแบบ ดุดันหน่อยครับผมแต่ว่าเขาแจกฟรีก็เอาไว้เถอะครับผมทุกคน นอน Beta โอเคไปกินอาหารได้ลูก โอ้โหเอาโอ้โหกระโดดโอ้โหเลยไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้โอ้โหกดเลย เมื่อกี้กินเนื้อใช่ไหมโอ้ยถ้าเขาตัวเล็กครับผมเขาเลยกระโดดเดี๋ยวฟิวให้ดูเลยวันนี้ ฟิวครับผมเป็นร่างสองไปเลย เอาดีเดียวเลยครับผม ฟึบ มาละครับผม Beta มาแล้ว เมื่อรอบที่แล้วพี่ทำภารกิจได้ครับผมจากภารกิจจากซีซั่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาแจกฟรีโอ้มันจะเรืองแสงแบบตัวเจ้าบูเว้ย เรืองแสงแบบตัวพ่อเลยนะฮะผม ว่าเป็นไง น่ารักน่าชังครับผมไปกินอาหารใหม่เมื่อกี้กดเลย อ๋อกินแบบนี้เหรออ๋อโอเคกระโดดเกาะเนื้อเฉยๆแล้วก็กินใช่ไหมไม่มีอะไรครับผมวันนี้เขาจะได้ลงสนามคู่กับพ่อเขาครับผมฮ่า ไม่มีแพ็คให้ตีเลยเอาจริงๆไม่มีแพ็คครับผมเดี๋ยวพี่ไปตี PVP ให้ดูแล้วกัน นี่ VIP VIP ไม่ใช่ PVP มาจัดครับผม5แมตช์เลยโอ้โห มันก็ โอ้5แมตช์เลยเว้ยไปจัดครับผม ไม่มีคำว่าปราณีครับผมกับ AI อย่าได้ไปปราณีมันครับผม5แมตช์ หูนานเลยนะ5แมตช์ เอาละครับผมนี่คือรอบแรกหูยได้ตัวนี้ level max แล้วด้วย เดี๋ยวเรื่องของแนวกลางการทำคลิปนะผมจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะผมช่วงหลังปีใหม่เนาะเดี๋ยวพี่จะโพสต์ลงอีกทีแล้วกันครับผม โอ้โห ตีมาแบบเบาหวิวเลยอะ <laughs> คือต้องบอกว่าถ้าพี่ไม่เปลี่ยนแนวทางการทำคลิปเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงนะผมที่ช่องหลักเนาะแต่ช่องรองมันลงอะไรหลากหลายได้ครับผมแต่ช่องหลักคือเรามีแต่คอนเทนต์ไดโนเสาร์อะก็ว่าจะเพิ่มอะไรนิดหน่อยครับผมโอ้โหตอนนี้ใช้เวลาบ่นไว้แล้วปามี่ ก็ยังไงฝากติดตามเหมือนเดิมนะฮะผมทุกคน เอาละฮะเดี๋ยวตัวหลงแต้มแล้ว <laughs> ไปโพสเอาก็ได้ปามี่มาพูดอะไรเนี่ยโอ้โห เกรงใจ AI บ้างเฮ้ย ไปนอนไปนอนจะไม่มีปัญหาครับผมตัวมันแบบ สบายอยู่แล้วอะนี่ ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ ก็มันไหวอยู่แล้วอะ ตาบ้า โอ้โหไม่ตายครับผม อะไรกันเนี่ย อะไรของเกวะเนี่ยโอ้โหจริงๆ สบายมากครับผมถ้าไม่ตาย ไป นอนไปนอนลงมาปุ๊บเราจัดท่าไม่ตายเลยถ้ามันตีนะแต่ถ้ามันเก็บไว้ก็แล้วแต่มันครับผม เอาละฮะโซโน แกยังไงตีมา3ครับผมโอเค โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่มีปัญหาครับผมมาแล้วครับผม ไดเมโทคานัสจัดไป ถ้าไม่ตายฟึบ มาแล้วฟึบเงี้ยมปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ โอ้เบาเกิน <laughs> คือ เราเอาชนะธาตุมันก็เลยเบาใช่ไหม งั้นรอบสอง รอบสองครับผม เอาแบบเสมอธาตุไปไหมเสมอธาตุไปแล้วกันครับผม โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยไปจัดครับผม <laughs> เล่นดีๆไม่ได้ต้องหาเรื่องใส่ตัวตลอด ก่อนจะพูดอะไรอ่ะปามี่นายต้องดูกำลังรบตัวเองด้วยนะ <laughs> โอ้โหรอบแรกคือมันเบาไปไงคนเนี่ยอาจจะ ไม่เล้าใจใช่ไหมไม่เล้าใจครับผมสองมาแล้ว โอ้โหเกือบหมดหลอด เกือบหมดหลอดตูบอกแล้วไง เอา ตีมาสองเถอะเพื่อนขอสองขอสองได้สองครับผม สวยงามสวยงาม เอาละครับผมเราก็ตรงๆได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นแพ็คเงินเขียว JW เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเล่นไม่ได้ครับผม <laughs> ลองไปเอาชนะธาตุเอ้ยเสมอธาตุชนกับมันดิโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วครับผมหนึ่งตัวเอาละครับผมโมโนมาแล้ว มันไม่เปลี่ยนตัวเลยใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะแกไม่เปลี่ยนตัวเลยใช่ไหม สบายมาก สบายมากครับผมปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยมันจะไม่ถึงมือพี่อินโดมินัสเวกแล้วนะ <laughs> ปากดีเอาใหญ่เอ้ยสามโอ้โห โอ้โหนาย โอ้โหนายเล่นไม่ซื่ออ่ะเฮ้ยชนธาตุจะมาเปลี่ยนตัวทำไมเอาละครับผมมันเหลือหนึ่งใช่ไหม ตู้ตู้เว้ยตู้ตู้เว้ยตู้ตู้เว้ยปึ๊บ บับเรียบร้อยวู้ <laughs> ถูกใจจริงๆโว้ สี่มา ฮะดาโคเซราทอปนายทำอะไรของนายวะเนี่ยไป นอนปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม Easy ฮะ <laughs> ภาคดีเดอะซีรีส์เขาให้ เอาละครับผมรอบที่3จัดมา เริ่มไม่ได้แล้วไงเริ่มเฮ้ยยังได้อยู่ยังทนทานได้อยู่ ได้ไหมแบบนี้มันจะได้ไหมไปจัดครับผม <laughs> หาเรื่องจริงๆแต่รอบท้ายขอไม่ชนท่านแล้วกันครับผมรอบท้ายหรือรอบรองท้ายขอไม่ชนท่านแล้วกันฮะมันอาจจะ พลิกได้แล้วเราต้องรีวิว Beta ด้วยครับผม เขาแจกมาแล้วไม่รีวิวได้ไงใช่ไหม2มา2มา โอ้โหขอ2ได้2ครับผมแบบนี้สวยงามครับผม เอาละฮะแบบนี้เราเก็บได้ยาวๆไปเลย ไม่มีปัญหาอะไรครับผมสกอร์เปียนเล็กต้องเจอกันอยู่แล้ว2มาขอ2ขอ2ได้2อีกแล้วเว้ย แม่รักจริงๆเลย รักจริงๆเลยเพื่อน AI เนี่ย <laughs> รักจริงๆเลยเพื่อน AI เนี่ยเฮ้ยไปนอน บึบเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว3มา3มา โอ้โห3ของจริงมันต้องอย่างนี้ สวยงามมากทำดีแล้วลูกมาละครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว เอาละครับผมเอาละครับผม อะไรของมันวะอะไรของมันวะเฮ้ย ทำอะไรของพวกแกเฮ้อปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับผมโอ้โห กัดเข้าไปที่คอและตอนนี้เจ้านกปากใหญ่มา จริงๆเจ้านกปากใหญ่ต้องเจอกับนกหัวขวานแล้วนะ โอ้โหแต่ไม่ทันไรครับผมตบมาอย่างนี้โอ้โห สกอร์เปียนเล็กบอกไม่ต้องข้าเอง <laughs> ไป นอน งับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยนแล้วก็ฟาด เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม สวยงามครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว รอบที่4จัดไปครับผม เอาจริงนะทุกคนตัวกินพืชหมดว่ะตัวกินพืชหมดอะเอาเบกิโอไปแล้วกัน ตัวกินพืชที่แบบหมายถึงว่าระดับพลังเท่าไอตัวนั้นนะไอตัวท้ายซูเปอร์ซอรัสอะ <laughs> ไปจัดครับผม เฮ้อ เอาจนด้านไม่พอตัวยังต้องมาแพ้ด้านพลังอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โห เอาละครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบสุดท้ายเราต้องไปรีวิว Beta ครับผมเก็บไปโอ้โหถ้ารีวิว Beta ดีเดี๋ยวจัดแบบชนะธาตุให้เลย เพราะ Beta ไม่ไหวครับผม โอ้โหโยกกันเลยทีเดียวครับผม เอาละฮะตอนนี้ โอ้โห เน้นๆแบบนี้ลุยสวยงามมากเพื่อน เอาละครับผมเราเก็บชาร์จได้รัวๆครับผมแบบนี้ ขอให้มันตีสามขอให้มันตีสามขอร้องขอร้องเถอะเพื่อนปึ๊บปึ๊บ สวยงามครับผมโอ้โห ถูกใจ AI จริงๆเลยว่ะวันเนี้ย ถูกใจจริงๆเลยว่ะ ไปนอนปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอ้โห AI มันเห็นเราเอามาหยามหรือเปล่าเอาตัวมาหยามหรือเปล่า <laughs> อดไม่ไหวที่จะตีแบบโอ้โหสามครับผม เรียบร้อยฮะโอ้โห มาละครับผมสไปโนทาชูคัสมาแล้ว เสียดายเลยฮะ มันเหลือหนึ่งใช่ไหมมันเหลือหนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดครับผม อย่านะเว้ยโอเค บับเรียบร้อย ดีมันไม่กัน <laughs> ดีเอ้ยไม่ใช่ดีนะมันไม่ชาร์จ ตอนแรกคิดว่ามันจะชาร์จไง สี่ครับผมโอเคสวยงาม มันจบแล้วไม่ถึงแบกิโอด้วยไม่ถึงแบกิโอด้วยไปนอนว้า เงียบเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผม สวยงามครับผม อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลโอ้โหยันรอบท้ายจัดดีครับผม โอ้โห บัมบี้มาว่ะ ฮ่าเป็นไงเอาพี่โตไปช่วยยืนค้ำตัวเดียวพอไปจัดครับผม คือถ้าเพมาก็อย่าว่ากันนะ ถ้าแพ้มารอบหน้าเดี๋ยวจัดเป็นพี่อินโดแรปเตอร์เจน1เอาตัวแบบตึงๆไปเลยฮะ เฮ้ยพี่โตไม่น่าจะเสียเปรียบหรอกแบกโหยคอมปี้ก็มีหลายชีวิตละสบาย ถึงค่าพลังคอมปี้จะแค่นี้ก็จริงอ่ะแต่นายบัมปี้นายจะทำอะไรคอมปี้ไม่ได้หรอกนะไม่ได้แล้วมันตี2ใส่ด้วย คอมปี้ไปนอนก่อนแล้ว1ตัว ในระหว่างนี้เราต้องรีบชาร์จเราต้องรีบชาร์จเพื่อให้พี่โตมากอบกู้2โอ้โหมันตี <laughs> บัมปี้เอ็งไปโกรธแค้นอะไรไอ้เจ้าคอมปี้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเอ็งโกรธแค้นอะไรมันหรือเปล่าอ่ะ3มา3ครับผมโอ้โหคอมปี้ทำดีทำดีแล้วลูกโอ้โห มาแล้วครับผมพี่โตมาแล้ว จริงๆตัวเดียวเก็บ3ได้เลยนะถ้ามี8แต้มแบบเนี้ย โหยิ้มหวานไปดิพี่โตยิ้มหวานไปดิโหมาแบกเด็กๆนี่ไงนี่ไงพี่โต <laughs> พี่โตชิวจัดครับผม แอดบอนโต แกมีไอ้นี่อยู่นี่หว่าทัวร์นาเมนต์แต่ฉันไม่มีเวลาตีหรอกมา เอาละครับผมนกเอี้ยง นกเอี้ยงแบบนี้นกเอี้ยงลงมาแบบนี้แล้ว โอ้โหไม่ยอมปิดงานครับผม นกเอี้ยงเปลี่ยนลงมาแต่ไม่ยอมปิดงานด้วยครับผม นั้นเราปิดมาเลยนั้นเราปิดมาเลยนั้นเราปิดมาเลยครับผมไปนอน บับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมแอดมอนโตแกเสร็จ Beta แน่นอนบอกเลย แกเสร็จ Beta แน่นอน โอ้โหไม่ตีด้วย มันเก็บไว้ทำอะไรมันเก็บไว้กันโอ้โหกันห้า กันห้าเลยว่ะ AI โอ้โหหายากนะ AI จะกันเยอะ แบบกัน5กัน6อ่ะ โอ้โหแบบนี้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ มา Beta มาแล้ว เดี๋ยวนะ Beta เอ้ยหนูโอ้ย damage ถึงอยู่ครับผมลืมไปเราชนะได้ Beta เอาแบบเน้นๆเลยลูกขอแบบเน้นๆเลยไปนอนวาก วับเรียบร้อยถ้าไม่ตายเหมือนพ่อเลย <laughs> เหมือนจะบูเลยโอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม <laughs> พี่โตคนเดียวแบกน้อง Beta หมดว่ะ โอ้โหแบกทุกตัวเลยครับผมป่ะ ตัวไหนก็ได้เถอะ โอเค โอ้โหแล้ว JW มันจะทันสิ้นปีไหมเนี่ยอยากจะได้สัก 50,000 มาเปิดให้ทุกคนดูครับผมแต่ไม่น่าจะทัน ดูแล้วอีกไม่กี่วันเองใช่ไหม โอเคครับผมทุกคนนี่ Beta เป็นไงวันนี้ ออกลงใช้แสง ว่า อ่อนด้วยโอ้ยโอ้กูโอ้มีกู เอ้ยกูไว้ โอ้มีกู <laughs> เฮ้ยเวลาขู่อ่ะไอ้แสงมันหายไปเลยครับผม